เฮ้ย 2 1 go shoot
เอาแล้วจังหวะนี้
เฮ้ยเอาแล้วโอ้ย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 ทุกคนเหมือนกันนะเอา
ยังไงเฮ้ยไม่โดนเลย
ไล่ตามกันว่ะ
มาล่อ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 ยังไงมาล่อมาล่อจังหวะนี้ยังไง เฮ้ยใคร เย้
ประเด็นที่อยากจะบอกว่าล้างไม่ออก มันเป็นดินที่ผสมสี
โอ้ทุกคนตอนนี้เราอยู่บ้านพี่แมนพี่หนูนานะโอ้โหเละมากๆน็อตลงไปดูรถดิแวะมาเยี่ยมพี่แมนพี่หนูนาสักหน่อยนะทุกคนนะน็อตมึงมานี่ก่อน
อะไร
มึงมาดูรถดิ โอ้เละตุ้มเป๊ะหมดเลยเฮ้ยดูคือเละขนาดนี้ดูสติกเกอร์นี้มองไม่เห็นมองไม่ชัดแล้วนะนี่
เอาสวัสดี
อ้าว
อ้าว
แฟนนอนโนต
โน้ตมาแล้วเหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้เป็นไงบ้างพี่
สบายดีมาอะไรอีกดิ
โอ้มาหามาเยี่ยมมาเล่นนี่แหละมาเล่นด้วย
มาหาโอ้ยมาทำไมอีกเนาะ
ไม่คิดถึงกันบอกครับ
ไปกินน้ำกินท่าก่อน
โอเคพี่แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอเช็ดรถแป๊บนึง
ไปมึง
ทำไมอ่ะ
รถมันเปื้อนเลยพี่ช่วยผมเช็ดหน่อยช่วยกันเช็ด
มันคุ้นๆว่ะ
เฮ้ยทำไมผ้าเช็ดรถทำไมมัน
ผ้าเช็ดรถคุ้นๆว่ะ
คุ้นๆวะ
อ๋อพี่ไม่มันไม่คุ้นอะไรหรอช่วยกันเช็ดพี่อ่ะ
เช็ดเลยเช็ดเลยเช็ดเลย
เช็ดเช็ดเช็ด
ใช่ใช่ใช่
มันเปื้อนอ่ะ
อ่า
โอ้สีเหลืองๆเหมือนคล้ายๆเสื้อเราที่ว่าเราทำให้หนูนะ
ใช่หรือเปล่าพี่
คล้ายๆนะเหมือนเลยคล้ายๆอ่ะคล้ายๆกันเลยอ่ะ
สะอาดไหม
โอ้ย
โอ้พี่ตรงนั้นมันไม่เปื้อนตรงนี้นี่สติกเกอร์นี่มันไม่เด่นเลย
ตรงไหน อ๋อนี่ละ
ใช่พี่
เฮ้ยเสื้อไข่ว่าเช็ดเหม็นออกพี่ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห อันนี้มันเสื้อนาแมนนี่หว่า
โอ้โ
เอ้า
เฮ้ยแฟนเอฟทำแบบนี้ได้เลยวะ
ห
เอ้ยหยิบผิดอะดิ
อุ้ยผม โอ้ยหยิบผิดโอ้ผม
จัดการเลยพี่แมน
โอ้
ไม่รู้
โอ๊ย
อุ้ย
หรอ
โอ้ยหยิบผิด
เรื่องเหลืองนึกว่าเสื้อประธาน
โอ้โ
รถเก่าอ่ะเรื่องเหลืองมัน
โอ้
ห
ขี้อ่ะพี่
เออหยิบผิดเอาโอ้ยหยิบผิดหยิบผิด
เสื้อพี่เศร้าอ่ะ
ขอโทษพี่โอ้ยขอโทษขอโทษ
เศร้าอ่ะรอให้พี่แมนเอาเสื้อตัวเองมาเช็ดรถอ่ะ ถอดเสื้อไปเฮ้ยแฟนพอแล้ว
เอาพอแล้วเนาะเก็บ
พอ สะอาดนะเสื้อพี่เช็ดสะอาดนะ
โอ้สะอาดดีแบบหลุดหมดเลยอ่ะที่ดินอ่ะ
ไป
ไปพี่
เชิญด้านในก่อน
โอ้ย
คิดถึงใช่ไหม
พี่ถึงพี่แล้ววันนี้พี่จะไปไหนกันไหมนี่
คิดถึงครับ
วันนี้มีแผนนะดิ
แพนไปไหน
แผนไปเตะบอลนะ
เฮ้ยผมไปด้วยนะเตะบอลนี่
ผมก็อยากเตะเหมือนกันนะ
เตะพี่อ่ะ
เฮ้ย
ใจเย็นครับใจเย็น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 โอ้โ
โทษพี่ โอ้
โอ้
ห
เอ้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ้า
เฮ้ย
ทำอะไรกันน่ะ
มาสิวะ
แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
น้องมันดูแบบมีอะไรจะพูดกับเราอะเนาะ
เออเหมือนมีอะไรในใจเนาะ
น้องมองหน้าแล้วอ่ะ
เอ้ามีอะไร
มีอะไรเปล่าทิว
นัททิวไม้มีอะไรนี่
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
พูดได้
มันเครื่องอะไรวะไม่มีอะไรหรอก
พูดได้นะพูดได้นะ
บอกเลยทิวมีอะไรบอกเลย
จากคลิปที่พ่อแมนแพ้เบของพี่แฝดอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ย
เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแก้ตัวให้พ่อเอง
เฮ้ย
ได้เดี๋ยวพวกเราจะช่วยกันแก้แค้น
เอ้า
อ้าว
เฮ้ย เราสามมาดีๆทำไมมาโหดร้ายกับเราขนาดนี้ล่ะ
เออทำไมต้อง
ใส่
อ้าว
แก้แค้นด้วยอ่ะ
เครื่องไงน้องๆเครื่อง
แล้ว เอาแค่แข่งเฉยๆแบบนี้เคืองพี่เลยเหรอ
เครื่องครับ
นี่ไงเป็นไง
อ้าว เคยอยากมาแก้แค้นกับพี่แบบนี้
ใช่ครับ
แข่งเลยไหม
แข่งเลยครับ
โห
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เอาเลยเหรอ
เฮ้ยมึง
โอ้โหพี่
สุดยอดเลยนะ
ไปทุกที่มึงก็ต้องจัดสักหมัดก่อนไม่ใช่เหรอ
เอาเลยพ่อ
เอาเลยเอาสักทีหนึ่งมา
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใจเย็นโอ้โห
เออ
เป็นไง
นัททิวดังหักเปล่าลูก
ดูดิ หักเลยเนี่ย
ยังอยู่ยังอยู่
เอาด้วยไหมคนนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผู้หญิงด้วยผู้หญิงด้วย
ทำหมดอ่ะผมอ่ะ
ต่อยลงอีกแล้ววะ
ทุกคนในเมื่อน้องนัททิวจะแก้แค้นนะจัดไปครับผมเดี๋ยวผมไปเอาสนามก่อนมีไหมสนาม
มีแต่ว่าพังครับ
แสดงว่าซื้อของปลอมมาไง
ใช่คือมันแรงอ่ะมันแรงเบเบดน้องมันแรงสนามพังเลย
เฮ้ย น็อต
ขี้โม้หรือเปล่านี่
โน้ตแต่ว่าพี่แมนจะบอกเลยนะว่า
ครับ
นัททิวเล่นมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะ ไม่รู้ว่าเราเป็นแชมป์ระดับโลกหรือระดับประเทศอบตอะไรพี่ก็ไม่รู้แต่มาเจอนัททิวนี่ พี่ว่ายากว่ะนัททิวอ่ะหมุนไม่เบ็ดมาตั้งแต่อยู่ในท้องเลยนะ
เฮ้ย
อืม
ถ้าเกิดมีรูปตอนที่ว่าพี่หนูนาท้องนะคือแบบท้องอยู่เงี้ยหมุนอย่างนี้เลย
โอ้โห
ปุ๊บเลย
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งสงสัยมานานแล้ว
ครับ
ใครท้อง ใครเป็นคนท้อง
พี่
อ่ะพี่นะ
อ๋ออันนี้
อ๋ออันนี้น้องนาทิวนี่คือออกจากท้อง
ไม่ใช่ ท้องพี่
พี่หนูนาไม่ใช่นี่นะ
เออ
อ๋อดูผิดอ๋อ
อันนี้พี่กินเยอะพี่กินเยอะ
อ๋อ โอเค
นิดเดียวเอง
รู้เรื่องนะ
อนาคตเราอาจจะเป็นแบบพี่ก็ได้นะ
โอ้ยไม่มีผมนี่กำยำแข็งแรง
พี่จะรอดูอีก10 ปีข้างหน้า อ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ
ไปเอาสนามเบเบ้มาเลยครับ
โอเค ไปน็อต
ตามมาเลย
โอ้โหคิดยังไงว่าจะมาแก้แค้นแทนพ่อแทนแม่
คือมันไม่ได้ง่ายนะที่จะมาจัดการกับเราจะมาแข่งกับเราเนี่ยคือคิดผิดแล้วน้องนัททิว
ผิดมากๆเลยทุกคนนะก่อนที่ผมสองคนจะไปเริ่มแข่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยแล้วทุกคนคิดว่าผมสองคนกับน้องนัททิวกับน้องหมายเนี่ยใครจะชนะคอมเมนต์ไว้นะครับ
ตอนนี้ขอเตรียมลูกรักก่อนนะ
เราจะเอาตัวไปอะไรไปแข่งกับพวกน้องๆดีวะตัวกากที่สุดเลยแล้วกันเนาะ
เฮ้ยมันจะดีเหรอ
กากที่สุดเลยไอ้ฟ้าคำรามฟ้าขาวคำรามตัวนี้แหละไป
ไม่เคยเจอของจริง เดี๋ยวจะรู้สึก
อ้าวทำอะไรกันครับเนี่ย
เตรียมสถานที่ให้พวกเราเลย
เตรียมสถานที่ให้ผมตบน้องนัททิวง่ายเลยใช่ไหม
พี่จะบอกนะแฝด
ใครกันแน่
จริงๆแล้วอ่ะนัททิวมันเซียนมาตั้งแต่เด็กจริงๆนะ
พี่ขี้โม้หรือเปล่า
ไม่ขี้โม้จริงเบ๊มันตัวละแสนนะพี่จะบอกเลย
จริงวะ
อันนี้ของเราเรารู้ป่าวว่าตัวนี้เฮ้ยไม่เหมือนตัวที่ว่าแข่งกับเรานี่หว่า
โอ้เปลี่ยนตัวนี่หว่า พี่ก็เช็ดมาแล้วหน้าโตนะ
ไม่เป็นไรพี่ผมอยากให้มันสะอาดกว่านี้
เสื้อตัวนี้คุ้นๆอีกแล้วอ่ะ
เสื้อเราอีกแล้ว
ไหน
จับผิดหรือว่าตั้งใจจับมาเนี่ย
ตั้งใจ
โอ้โหตั้งใจด้วย
ต้องผมตั้งใจอยู่แล้ว เอาเอ้ยอีกคนนึงหายไปไหนน้องนัททิวอะ
เอากำลัง
กลัวหรือเปล่ากลัวผมหรือเปล่าเลยแบบไม่กล้าออกมาไง
ไม่ได้กลัวไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว จัดไปจัดไปเร็ว
สงสัยออกลูกกลัวแล้วไง
แล้วมันของจริงไงนะ
ไม่ พี่เอาของปลอมเนี่ยของจริง
เฮ้ยเฮ้ยเดินมาแล้วเอาแล้วไง
วางเลย
เฮ้ยเฮ้ย โอ้
นี่ครับ
เอาไงอ่ะ
โห
อยากให้เล่นตัวไหนอยากให้เล่นตัวไหน
พูดไปตัวนี้ชื่ออะไรลูก
ตัวนี้ชื่อบังด่าง
เอาดู เอาบางด่าง
บังด่าง
บางด่างมาเอาบางด่างแยกบางด่างเอา
ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
อ่า
บางแดงหรือเปล่า
อะไรนะจำได้ใช่ไหมมังกรอะไรที่ว่านาทิวเรียกเออช่างมันเถอะดูตัวนี้
อ่า
ง่วงนอนเลยอะ
จำได้ที่ว่านะทิวไปแข่งระดับเอเชียนะทิวเนาะตัวเนี้ยระดับเอเชียตัวนี้ได้ที่2มาของเอเชีย
เฮ้ย ได้ที่1เพราะแข่งกับผมไงรอบนั้นอ่ะที่เอเชียแพ้ผมมา
ไม่เห็นเราเลยวะ
ผมตอนนั้นผมใส่หน้ากากปิดบังไม่ให้รู้ใช่
หน้ากากสีแดงๆ
ดำดิ
ที่ว่าหูแบบกลางๆหน่อยๆไม่ตรงกันเลยวะโอเค
หูแคบ
นี่ตอนนี้จะเป็นมังกรเหลืองอุ้ย
เรียบร้อยดวงไม่ดีแล้วดวงตก
มันแรงไงมาอันนี้จะเล่นแบบไหน
เล่นแบบ2ใน3กติกาเราไม่มีเราแข่งปกติ
ออก
พี่เหม็น พี่
เราเช็ดอะไรรอรถป่ะ
เช็ดมาหลายที่หลายอย่างทิ้ง
โอ้
ดำลงไป
ก้นหมาด้วย
ดำ
กติกามีอยู่ว่าถ้าพี่แพ้เองจะทำอะไรพี่
เนี่ยเห็นสีดำๆไหมทิว ปลายหน้าพี่เขาเลย
จริงนะ
ครับ
เนี่ยถ้าพี่แพ้เอาตัวนี้ป้ายหน้าพี่เลย ได้เอาเลยพี่ไม่เคยกลัวประธานก็โดนพี่ป้ายขี้ตมมาแล้วยอมรับความจริง
เฮ้ยไทยเยอะดีโอ้โหน้องๆพอใจยังอ่ะน้องๆน้องๆพอใจยังเอาอีก
พอแล้วมั้งแค่นี้ก็เยอะแล้วเนาะเองไปดูช่องแล้วกัน
อันนี้ไม่น่าจะใช่ว่ะ
มันใช่พี่คอยไปดูคลิปแล้วกัน
พี่จำได้ว่าเหมือนไม่ใช่
เขาต้องให้เขาไปดูเอง
โอเคนะครับเข้าไปดูเลย
ใครกันแน่ไปดูเอง
ใครจะขี้โม้กันแน่นะครับตอนนี้เฮ้ยมาทิวอย่าไปรอช้าขอท่าเท่ๆเลยลูกตีลังกาเลย
อ่ะเมื่อกี้พี่ว่าถึงไหนแล้วนะ
ก็เมื่อกี้นี้น้องบอกว่าถ้าเกิดเราแพ้น้องจะเอาขี้ดินอะป้ายหน้าเรา
ถ้าแพ้นะแล้วถ้าผมชนะล่ะเอาไงดีวะ
เสื้อไง
เอาได้เอาเสื้อไปเลยคนละ2ตัวเสื้อแฟนโนโนเด้งๆของแท้
เฮ้ย
มีปั๊มคอด้วย
ของจริงเฮ้ย
นะครับ
ถ้าเกิดน็อตแพ้โดนขี้ทันไปหน้าแต่ถ้าชนะต้องให้เสื้อน้องใช่ไหม
ใช่
น็อตมันมีแต่เสียกับเสีย
มันมีกับเสียกับเสียใช่ไหม
ใช่
ฉลาดไม่จริงฉลาดไม่จริง
เขากระซิบอะไรกันวะไม่รู้ว่าไม่ค่อยได้ยิน อ่ะเดี๋ยวยังไงผมขอคนจับคนหนึ่งนะครับ
โอเคครับ
มาครับช่วยผมจับหน่อย อะไรพี่
ก็ให้ช่วยจับไหม
ไม่หมายถึงสนามพี่
เอาเหรอ
โอเคมาทุกคนเดี๋ยวเราเริ่มการแข่งขันเลยเราไม่พูดมากพามเบื่อเราพูดมาเยอะแล้วนะฮะ
จะตัวไหน
มาเนี่ยใครอยากเจอกับพี่ก่อนเนี่ย
ให้นัททิวก่อนเลย
นัททิวก่อนนะนัททิวก่อนนะฮะอยากบอกอะไรกับพี่โน้ตหรือเปล่า
จะล้างแค้นให้พ่อ
ผมจะล้างแค้นให้พ่อ
ก็มาดิครับฮุกอ่ะ
ได้อัศวินสีน้ำเงิน
อัศวินสีน้ำเงินส่วนอันนี้นะครับอัศวินสีขี่ม้าขาวก็ได้เอาเราใช้ตัวนี้คือตัวกากที่สุดมาเจอน้องนัททิวเลยมาดู
เฮ้ยชูวันก่อน
ยังไงจังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้จังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้ยังไง
แพ้เปล่าแพ้เปล่า
เฮ้ย เอาดิ
ช้าแล้วช้าแล้ว
เฮ้ยเอาดิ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 
เฮ้ย
เอาดิเอาดิ
เฮ้ยพร้อมกันเปล่า
เสมอป่ะ
เฮ้ย
เสมออีกแล้ว
แข็งโป๊กบอกแล้วว่าทิวแข็ง
อะไรวะ
จำความรู้สึกที่เสมอกับประธานเลยกูรู้สึกว่ามันมีลางสังหรณ์อะ
อะไรอะลางของหอนเลยลางสังหรณ์
นั่นแหละ
เสมอครับไม่เป็นไรเกมแรกมาลุ้นเกม2มายจะเอาตัวไหนมาแข่งอ่ะพี่
นาแมนชาแนล
เฮ้ย
สวยงามครับ
คือตั้งชื่อก็ตายแล้ว <laughs> คือตั้งชื่อเนี้ยล่วงแล้ว
รับรองเก็บพี่สองคนแน่นอน
อ้าวอย่าทำให้ผิดหวังว่ะ
มาเถอะ
มาก็เตะ
นาแมนก็นาแมนเถอะ
สุรินทร์ที่ว่าแน่เดี๋ยวเจอโคราชของแท้นะจ๊ะ
เฮ้ย เอาไปจับสนามให้พร้อมแล้วใช่ไหม
เฮ้ยใครวะ
นึงนะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยว่าไงว่าไง
เสียงคุ้นๆว่ะ
ประธานว่ะประธานว่ะประธานโทรมาว่ะ
ประธานมันมาอีกแล้วเนี่ยสองคนเนี้ย
อะไรประธาน
พี่เมย์จะทำไงดีวะ
อะไรคือผมมา
ใส่เสื้ออะไรนะพี่
ฮะ
พี่ไปใส่เสื้ออะไรนะพี่
พี่เก็บได้ในถังขยะไง
มันไม่เป็นสิริมงคล
อะไรนะ
มันไม่เป็นสิริมงคลเสื้อแฟน
โอ้โห ดูพูดแบบนี้ประธานดูสิ่งที่เขาพูดกับเราโคตรเสียความรู้สึกเลยนะ
อย่างเงี้ยเดี๋ยวเจอทัวร์ FC เราไปลง
หนักเลยผมบอกแค่นั้นแหละประธาน
เจอกันประธานโอ้โหไม่แน่ละไม่น่าละพี่ใส่แล้วพี่เชิงคันๆยังไงไม่รู้อะ
โอ้โหคันเลยนะมา
พร้อมยังเข้าเกมเลย
เข้าเกมดีกว่าน้องไมค์คิดว่าเกมนี้จะชนะพี่ปะ
ไม่เหลือแน่นอน
มาครับทุกคนนะครับถึงเวลาแล้วเกม2พี่แมนนับ
3 2 1 go shoot
เฮ้ยโอ้โห
เรียบร้อยเฮ้ย
1ครับ
อันนี้ผมแพ้เลยเหรอ
ใช่ครับก็
เฮ้ย
ไปแล้วครับ
เฮ้ยลูกชิ้นมีหู
ลูกชิ้นมีหูด้วย
คุ้นๆว่ะลูกชิ้นมีหูลูกชิ้นมีหูลูกชิ้นมีหู
ใครอ่ะ
นี่ไง
ไม่ใช่
เนี่ย
ผมแพ้
ยังเหลืออีกหนึ่ง
น็อต
ไหนลองดิ
มาช่วยกูหน่อย
เปล่าเพราะว่ารอบแรกเสมอไง
กูรู้สึกอายเขาชิบหายช่วยกูหน่อย
กูอ่ะมันของแท้
เอาของแท้แต่สะดิดอ่ะสะดิดสะดุดอ่ะนะครับหวาน
เดี๋ยวพี่นับเองอันนี้ พร้อมยังพร้อม 3 2 1 go
เฮ้ยไปออกสนามเรียบร้อยครับ
น้องไมค์ครับแพ้นะครับเกมนี้นะครับ
แก้ใหม่ได้
ใช่ไหมนะเกมสุดท้ายนะฮะเพราะว่าเกมแรกเสมอถูกไหมเกมแรกเสมอเกม2น้องไมค์ชนะเกม3พี่น็อตชนะเกมนี้ตัดสินคือถ้าเราแพ้เราเพื่อนถ้าเราชนะเราให้เสื้อใช่กติกาเป็นอย่างนี้แหละแล้วมันเปลี่ยนไม่ได้ด้วยไง
ทำไมมันเหมือนเสียเสียเนาะ
จริงบ่เฮ้ยได้กับได้ดิ
เราตกลงกันตั้งแต่แรกกันแล้ว
ห้ามเปลี่ยนเด็ดขาด
ถ้าเกิดเกมนี้เราแพ้
ก็แพ้
ต้องเปื้อนแต่ถ้าเราชนะเราก็
เสียเสื้อไง
มันยังไงวะ หรือว่าคลิปนี้นัททิวเขามาแก้จริงๆวะแก้จนเรางงเลยอะ
รอบตัดสิน ถ้าเกิดใครชนะก็คือชนะเลยถ้าเกิดใครแพ้ก็คือแพ้เลย
ความหวังของหมู่บ้าน
แล้วทิวความมั่นใจเท่าไหร่ลูก
พันล้านครับ
เฮ้ยมึงมั่นใจไหมเนี่ยมั่นใจ เกมสุดท้ายขอเชียร์ให้กับน้องนัททิวหน่อยครับ
นัททิว
เอ้าขอเสียงเชียร์ให้กับน็อตเด้งๆหน่อยครับ
No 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 ไม่
กลับบ้านไปกลับบ้าน
เพิ่งมาพี่ นะครับมาเตรียมพร้อมสำหรับเกมตัดสินครับ
เฮ้ยชูวันโกชู
เอาแล้วจังหวะนี้
เฮ้ยเอาแล้วโอ้ยโอ้ย โอ้ย ทุกคนเหมือนกันนะเนี่ยเอาสู้เขาเร็ว
ยังไงเฮ้ยไม่โดนเลยนะ มาล่อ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 ยังไงมาล่อมาล่อจังหวะนี้ยังไง เฮ้ย เย้ สุดยอดอ่ะ อะไรอ่ะ
เพราะอะไรชื่อเพราะอะไร
เราได้เสื้อ
ไม่ผมชนะผมก็ต้องเฮดิ เราเสียเสื้อเราไม่ได้เปื้อนเราไม่ได้เปื้อนเราไม่ได้เปื้อนตรงนี้ทุกคนเนี่ยผมชนะผมเลยไม่เปื้อนไงแต่ว่า
ก็ต้องเสียมันเดิม
มันยังไงวะงงวะ
นัททิวอาจจะอ่อยให้ก็ได้
นัททิวอ่อยให้นัททิวอ่อยให้ไม่อยากให้เปื้อนไงไม่อยากให้เปื้อน
เสื้อทิวเอาไปทำไมเขาใส่ยังคันเลย
อะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรอันนี้แพ้จริงๆใช่ไหมเอายัง
เราได้เสื้อไงใช่ ครับ ไม่มีอะไรครับ
ผมชนะเนาะ
ครับ
ครับ
น้องทวงเสื้อ
จะเอาเสื้อเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ครับ
นับไปหลังว่า อันนี้สองนะฮะเอ้ยนี่
พี่หัวลูกชิ้นครับพี่หัวลูกชิ้น
ฮะ
อะไรนะลูก
พี่หล่อดังยาขอเสื้อหน่อยครับ
พี่อะไรพี่หัวอะไรเมื่อกี้เนี้ย
พี่หัวลูกชิ้น
พี่หัวลูกชิ้นเฮ้ยน้องมันเอามาจากไหนวะใครทำคลิปล้อเลียนเราแบบนี้วะ นิสัยไม่ดีเลย
หัวลูกชิ้นอะไรดูหัวเอาดูหัวดินี่หัวอะไร
หัวอะไรลูก
หัวลูกชิ้น
หัวลูกชิ้น ไปไหนก็ไปไป ไปไหนก็ไป หัวลูกชิ้นโบให้โอ้ย
ใครวะพาล้อเลียน
อยากให้รู้เพ่บางทีผมก็โมโหนะ
ตบคว่ำเลยไหมถ้าเกิดใครพาล้อแบบนี้
โอ้ตบคว่ำเลยเพ่
ถ้าเกิดรู้ต้นฉบับใครทำแบบนี้เนาะ
ต้นเรื่องไม่รู้ว่าใครอ่ะ
ใครวะสีขาวๆ เฮ้ยไม่ ทำไมได้ตัวเดียว
อันนี้ไซส์อะไรอ่ะ
2XL
อ้าวน็อตไซส์ S หมดเลยว่ะ M หมดครับ M หมด S อ่ะใส่ได้
เฮ้ยมันไม่ได้แบบนี้มันไม่ได้ลุงโอ้คำพูดมันต้องเป็นคำพูดแบบนี้มันไม่ได้จริง
ๆไม่เนี่ย คือของเนี่ยมันก็มีตรงเนี้ยครับมันไม่มีไซส์ M อย่างเดียว มันก็มีทุกไซส์อะครับ
ทำไงดีล่ะ
ไงวะอาทิวพี่เขาบอกว่าไม่มีไซส์ M จัดเลยไหม
จัดเลยพ่อ ก็มีนี่ว่า
เฮ้ย
ไซส์อื่นได้ไหมพี่
ไซส์อื่นก็ได้พี่จะได้ไปเช็ดกระจกเอามาเลย
โอ้โหเช็ดกระจก
เฮ้ยโอ้โหดิวะเฮ้ย
XL ก็ได้ไหม
เฮ้ย
XL ก็ได้
S ได้ไหม S อ่ะน็อต S น็อตใส่ได้หรือเปล่า
พี่
ลอง
พี่ชนะพี่ก็ต้องให้เสื้อดิ
ใช่ก็อยากจะให้อยู่
เนี่ยเต็มเลยพี่
เยอะแยะเลย
ใช่อยากจะให้อยู่แต่มันไม่มีไซส์ที่น้องๆต้องการไง
โอ้
พี่ตุกติกแล้วเนาะทิวเนาะพี่ตุกติกป่ะ
พี่ไม่ได้ตุกติกทุกคนผมไม่ได้ตุกติกนะครับผมตั้งใจอยู่แล้วที่จะให้ถ้ากติกามัน
โอเค
ให้ต้องให้อ่ะ
ถ้าไม่ได้ก็ต้องไปทาหน้าดำละ
ใช่
กล้าปะ
ก็ได้ครับ
ไปที่ไหนก็โดนกลั่นแกล้งอ่ะ
นี่ผมต้องโดนทาหน้าดำแทนที่จะให้เสื้อเหรอเนี่ยเฮ้ยแล้วกูเสียกับเสียใช่ไหมเนี่ย นี่นะครับทุกคนผมเป็นผู้แพ้นะครับกับน็อตเด้งๆนะครับต้องโดนทาหน้าดำเอาละนะ
ใครคิดว่านัททิวทำเกินไปไหมไม่หรอก เอาเลย
นี่นะครับทุกคนและช่องแฝดน๊อตโน๊ตเด้งๆของจริงในเมื่อผมไม่ได้เอาเสื้อมาให้ผมก็ต้องโดนลงโทษอย่างอื่น คือเปื้อนหน้า
เดี๋ยวต้องถามก่อนนัททิวพอไหม
ไม่พอ
ไม่
ประเด็นที่อยากจะบอกว่าล้างไม่ออก มันเป็นดินที่ผสมสี
ไม่พอใจยัง
ยังไม่พอ
เอ้าน้องยังไม่พออ่ะ
ไม่พอแล้วไม้มันล้างไม่ออก
เราไปล้างหน้า
คือน้ำไม่ไหล
อย่าเพิ่งล้าง
น้ำไม่ไหลครับ
พี่ขอเป็นตัวแทนแข่งแทนนัททิวอีกรอบหนึ่งได้ไหมพี่อยากแก้มือว่ะจากคลิปที่แล้วอ่ะขอรอบเดียวได้ปะ
ได้
มา เอาเลยแบบเปื้อนๆแบบนี้แหละมา
ได้จัดให้ มา
มันไม่ดูเดือดพอว่ะพี่ว่านัททิวมันแบบแรงมันน้อยเกินไปหรือเปล่าวะ
พี่แมนขอแก้มือจากที่เขาแพ้เราไปรอบนั้นนะครับ
อันนี้พี่ขอท้าอีกรอบเลย ถ้าเกิดพี่แพ้นะพี่เอาขี้ถ่านป้ายทั้งแขนเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราแพ้เห็นอะไรไหม
อะไร
เนี่ยลองน้ำอ่ะเดี๋ยวพี่เปิดฝาให้เราไปนอนเลย
พี่ฟังนะ วันก่อนที่มาผมนั่งเฉยๆมันยังเหม็นเลย
โอเคงั้นพี่ขอแค่เราเอาจมูกไปตรงนั้น1 นาทีได้ปะ
ได้
โอเค ถ้าเกิดเราแพ้นะรอบนี้จะขอแก้ตัวจากคลิปที่แล้ว3
2 1 ก็
เฮ้ย
แล้วจังหวะนี้
ลูกเขา
เฮ้ย
เอาดิดูเขาดิเฮ้ยเราชนะ
เจอแค่โดนกินเห็นใจ เอาจังหวะนี้
ดูเขาเฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ
เฮ้ย
เฮ้ยมาดีไหมนะทิว
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะเฮ้ยอย่า
พี่แมนคว้าแชมป์มาได้แล้ว
พี่น็อตกับพี่โน้ตต้องทำยังไงครับทุกคน
เอาจมูกลงไปในนี้ค่ะ
1 นาที
อะไรตายอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะตอน
อะไรวะ
คือเห็นตอน ในเมื่อผมแพ้นะผมก็ต้องยอมรับความแพ้แล้วก็ทำตามกติกาครับผมตั้งแต่ประธานแล้วเนี่ยกูเนี่ยรับไปชอบไปดิเรื่องซะ
เฮ้ย อย่าไปบอกพี่มันต้องอยู่แบบนี้ดูมันต้องอยู่แบบนี้เอาจมูกวางไว้ตรงนี้1 นาที
มันต้องมีตัวอย่างใช่
พี่ต้องถ่ายดูใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคต้องแบบนี้นะ1 นาทีนะดูนะ ต้องแบบนี้เลย
อ๋อ โอเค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 
แบบนี้นะ
โอเคครับทุกคนนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม
เดี๋ยวจบแล้วเหรอโอ้โห พี่กู จบเลยนะเป็นอย่างนี้เลย
ใช่ครับ